สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูมาราตรีและไมในรายวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายตามเพลงกันก่อนค่ะ
สุขบัญญัติแห่งชาติ พวกเราร้องให้ขึ้นใจ จะได้ห่างไกลจากคุณหมอ สุขบัญญัติแห่งชาติทำได้รับรองเป็นต่อ ยิ่งทำยิ่งดีกับตัวเอง อยากจะอินเทรนด์กันไหม บอกให้ไม่ยากหรอก แค่เราจดจำ10 ข้อนี้ ก็คนรุ่นใหม่อย่างเรา สิ่งที่สำคัญที่สุด คือสุขภาพที่ดีดี
ความหมายสุขบัญญัติแห่งชาติ หมายถึงข้อกำหนดพื้นฐานของเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปที่พึงปฏิบัติจนเป็นสุขนิสัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราสองคน น้องรู้ครับ
หนูเตือนค่ะ
กับเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ
ข้อแรกคือ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การรักษาความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และของใช้ เป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ
ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร การดูแลรักษาฟันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะหากดูแลฟันไม่ดี ก็จะทำให้ฟันผุ และเกิดอาการเจ็บปวด ทานอาหารได้น้อย เกิดผลเสียต่อร่างกายตามมาได้ครับ
ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่าย มือที่ไม่สะอาดอาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ดังนั้น ควรล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธีก่อนกินอาหาร สัมผัสใบหน้า และหลังเข้าห้องน้ำ ไอจาม และสัมผัสสิ่งสกปรกนะคะ
ข้อที่ 4 กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด การกินอาหารที่ปนเปื้อนอาจก่อให้เกิดโรคต่างๆ เราจึงควรกินอาหารสะอาดให้ครบ 5 หมู่ ไม่ทานหวาน มัน เค็มเกินไปด้วยนะครับ
ข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ บุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ เป็นอบายมุขที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ ร่างกายและจิตใจ จึงควรลดละเลิกกันนะคะ
ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ครอบครัวที่อบอุ่นเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับทุกชีวิต ทุกคนในครอบครัวควรให้ความสำคัญ เคารพกัน เมื่อมีปัญหาก็ปรึกษาหารือช่วยเหลือกันนะครับ
ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท อุบัติภัยทำให้เกิดการสูญเสียมากมาย เริ่มที่ตัวเราใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท เคารพกฎจราจรกันด้วยนะคะ
ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายทุกวันหรือเล่นกีฬาเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และอย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ
ข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ จิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพดี เราควรมองโลกในแง่ดี รู้จักให้อภัย เมื่อมีความเครียดควรปรึกษาคนรอบข้างนะคะ
ข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เราอยู่ในสังคมเดียวกัน มีจิตอาสา ดังนั้นควรแบ่งปัน ช่วยเหลือกัน ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ร่วมกันนะครับ ผลิตโดยกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข
เป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้คุณครูมีงานให้กับนักเรียนนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอนำเสนอการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ เช่น การล้างมือที่ถูกวิธีนะคะ การแปรงฟัน หรือการออกกำลังกายนะคะ แล้วแต่นักเรียนค่ะนะคะ สร้างสรรค์ผลงานโดยผ่านแอปพลิเคชัน TikTok หรือแอป CapCut หรืออะไรก็ได้ที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะ ตามจินตนาการของนักเรียนค่ะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหน้า 142 นะคะ ในหนังสือสุขศึกษาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ